ชั้นสองชั้นสองสองตัวเลย
ไอ้เหี้ยมันมีสตันเยอะจังวะ
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งตัวเดียวข้างบน
สวย ซ้ายหรือขวา
ขวาเฮ้ยอยู่ข้างล่าง มาดิ
สวย
ทีมหลังมานะ
ทางเหนียว
ใช่ใช่
ไอ้หน้าผมเจอมังเนี่ย น้องหนึ่ง น้องสอง
สวยไปสามสามไปสามไป
สามแล้ว
อ่ะไปเอ
เออ
เฮ้ยมันเซลทุกตัวเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กับปืนฟาร่านะครับปืนซีซั่น2แต่ว่าในซีซั่น3เนี่ยมัน buff มาโคตรโหดเลยครับปืนนี้ถ้าใครได้ดูคลิปแรกที่ผมลงไปนะครับอย่างที่ผมบอกเลยคือ recoil มันคุมยากนะครับมันดีดมั่วซั่วมากซึ่ง patch ใหม่เนี่ยมัน buff ทั้ง damage นะครับแล้วก็ recoil pattern ที่ปรับมาให้คุมปืนง่ายสุดๆเลยครับตอนนี้บอกเลยว่าปืนนี้คือปืนที่มาแทนฟามันนะครับทั้งแรงคุมง่ายแล้วก็คล่องสุดๆนะครับโอเคมาเรามาดูของแต่งกันครับบาเรลใส่เป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับเพราะว่าปืนนี้ไม่มี barrel reinforce ครับผมเลยใส่ตัวสุดท้ายนะครับมันจะได้ระยะ damage แล้วก็กระสุนเดินทางเร็วขึ้นนะครับต่อมาเป็น muzzle นะครับใส่เป็นตัว GRU เหมือนเดิมบอกเลยว่าอันนี้ใส่แทบทุกปืนนะครับมันคุ้มค่ามากนะครับแล้วก็ต่อมากระสุนนะครับผมใส่เป็นตัว50นัดนะครับเพราะว่าตัวบูปินที่ผมใส่อยู่เนี่ยไอตัวแม็ก50นัดเนี่ยเข้าไปในเกมมันเป็น60นัดนะครับมัน bug อยู่นะตอนนี้ผมเลยใส่ตัวนี้นะครับแต่ว่าก็จะ reload ช้าหน่อยแต่ว่าเราได้กระสุน60นัดมานะครับแล้วก็ท้ายนะครับผมใส่เป็นตัวสุดท้ายเลย KGB Skeletal นะครับมันเป็นสต็อกที่เวลาเล็งเนี่ยเดินโคตรเร็วเลยครับปืนนี้คือเร็วจนผมยิงไม่ชินมือเลยครับมันเร็วมากเร็วเกินไปอ่ะส่วน optic นะครับผมใส่เป็น Microflex LED นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบ Iron Sight ของปืนนี้เท่าไหร่นะครับมันมองยากผมไม่ใส่ตัว optic ให้มันมองง่ายแล้วก็ลากเป้าง่ายๆดีกว่านะครับ Under Barrel ผมเลยไม่ใส่นะครับโอเคครับของแต่งฟาร่าเซตใหม่ก็มีเท่านี้นะครับบอกเลยว่าปืนนี้ meta แบบไม่โม้เลยแต่เร็วๆนี้นะครับเหมือนมีข่าวว่าจะโดน nerf แล้วใครที่ได้ดูคลิปนี้นะครับปืนนี้ยังไม่โดน nerf นะตอนที่ผมอัดอยู่ก็รีบไปเล่นนะครับมันอาจจะโดน nerf ในเร็วๆนี้โอเคเดี๋ยวเราตามไปดูในเกมกันต่อเลยครับเดือดๆเหมือนเดิม20 kill up นะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับใครอยากเห็นผมเล่นปืนอะไรขอเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับตอนนี้เริ่มกลับมาอยากทำปืนปั่นๆแล้วนะครับก็รอขอเข้ามาดูนะ
พอซื้ออยู่ไหมไม่พอ
ไม่อยู่กองนึงอะกองกระสุน
หมู่บ้านกำลังวิ่งมาขวา ลองยิงเรียกดีกว่าเราหาบาวตี้กันอย่าไปอยู่บนนั้นนะเฮ้ยข้างบนมีตัวหนึ่ง
ตรงไหนอะ
นี่ mark ไม่โดนว่ะเนี่ยหน้าฮอเลยหน้าฮอเลย ใครจะล่วงไหม เพื่อนมันยิงว่ะ
ไม่ไหวแล้วโอ้ย
เชี่ยอึดชิบหาย
ยิงไม่โดน
เพิ่มอย่าได้เพิ่มอย่าได้
ข้างล่าง
ผมมาให้ละ ยิงมาดิ สองตัวเลยสองตัวเลยอีกตัวอย่างนี้
ดาว ดาว
เพื่อนมึงอึดจังวะ
ไอ้ตัวข้างบนอะ
<laughs> ผมไม่จ่อหน้ามันเลยเฮ้ยฮอลำใหม่
อยู่ได้
ขึ้นมาละ
นี่ไง
ไม่ให้ไปหรอกไม่ให้ไปหรอก ฉีโอ้ ข้างล่างยิงมาวะ ไปเอาเพื่อนมาก่อนไหม
จะพังแล้ว
โอเค
พอระเบิดละ
ฮันแน่ฮันแน่ ไปโน่นซะ เมื่อเราหมายปองนายแล้วนายก็ต้องตายว่ะเพื่อน <laughs> แม่งดิฟ
ตายไหม
แม่งดิฟ หายไปไหนแล้ววะ
มันดิฟไปไหนวะเออหาย
เนี่ยนี่เห็นละ ไม่รอดหรอกเองไม่รอดหรอก ไป
เอาแล้วดาว
สวยหมีไปซ้ำนี่หมีไปซ้ำน่าจะมีเซล
เอาตายตายตาย
ป่าเลยป่า
อะไรละ
ตัวใหม่คุณตี้นะ ตีนี้ชนะ
เอา โอ้โหลูกซอง
มีเปล่าวะ
เฮ้ยเฮ้ยคุณเต้น ไอ้แค่
มันเนียนจังวะ ไปนอนในศพเพื่อน
หาไม่เจอ
<laughs> ผมหาไม่เจอตัวเนี้ย
โอ้โหตกใจไปเลย
เคลียร์แล้วใช่ปะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมขับฮอดูก่อนนะเพื่อน
เฮ้ยสองขีดว่ะ เดี๋ยวมาร์คเป่าวียูให้
ติ่มอยู่ในบ้านเหรอ
ข้างล่างเหรอ
ติ่มอยู่ในบ้านเลย ฮัลโหลดุ๊ด
เขาคานอยู่หรือเปล่า
ใช่ด้วยวะ
ใช่เหรอไอ้เหี้ยใคร
เข้านาเกลือไหมเอาไปมาเขียวได้ปะ
ข้างบนข้างบน
โอ้ฮอจะพังอะลงก่อนได้ หมดตีนึงหมดตีนึง เจ็บแล้วตัวนั้นเจ็บแล้ว แล้วตีใหม่นะเหลือตัวเดียวอ่ะ
ในบ้านสองตัว
ตีกันเหรอวะ เซอร์ไพรส์ อุ้ยเต็มใจโอ้ตกใจหมด ไป
เมื่อกี้เคี้ยวจะตายนะเห็นมันปาระเบิดอ๋อโทฟี่ช่วยใช่ไหม
เอ้ย
เฮ้ยเก็บโหลดเหรอ
นี่ไงรถนี่ไงรถ
ขับรถครบตี้เลยมีตัวห้างบนด้วย
เข้าก่อนได้เลย
ลงบนนี้เป๊ะไหมเออ ลงมาหนึ่งเข้าบ้านสองตัวเข้าบ้านสองตัว ผมยัดตันให้ ไม่โดนเลย
นัดเดียวข้างล่างนัดเดียวเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรมันถึงตายวะ
ล่างใช่ปะ น้องหนึ่งมาน้องหนึ่ง เฮ้ยจะวิ่งหนีก็ไปทาง
ผมกับไปหม่ง มาไปเช็คเหี้ยมีรถบรรทุกใหญ่มาโอ้ตรงนี้ของหายหมดเลยเอ้ยมันรถบรรทุกใหญ่ไปจอดบ้านหลังนั้นอะบ้าน
โอ้ไม่ทันว่ะ
ได้หมด
โอ้ ขับรถมาไงวะเนี่ย
มันมักแอบหลังเนี้ย
ไม่รู้เรื่องเลยวะ
ไม่รู้เรื่องอะไร
ไม่ชอบเลยนั้นเดี๋ยวลองหาอีกที ตรงนี้ก็ครบ
นี่บ้านนี่
โอเคบ้านนั้นก่อนได้ มีในบ้านด้วยใช่ปะ
ไม่รู้ว่าในบ้านไปยัง
โอ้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 อ๋อฟังแล้วหมีระวังนะ น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
สวย
ไม่ได้ไปเป็นเลี้ยงไม่ได้ไปเป็นเลี้ยง
น้องหนึ่งมันเหลือตัวหนึ่งอ่ะ
มันตายสองอ่ะ ผม UAV ล่าสุดเหมือนเจอในบ้าน
ไม่เป็นรถสองคันว่ะ
โอเคผมไปดูตรงนี้แป๊บนึงเมื่อกี้มันเจอตี้หนึ่ง เฮ้ยเหมือนเห็น นี่ทั้งตี้เลยวิ่งลงวิ่งลง
มีเปล่ามีอยู่ตัวหนึ่ง
เฮ้ย โกดังก็มีคนหนึ่งนะ ปืนคู่อยู่ไกล น้องหนึ่งละน้องหนึ่งละ
Laris, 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 ano?
เบาพนม
ดูตังอีตามั้ง
มันแกงได้ใบ
ไฟมีคนไฟมีคนไฟโกดว่ะ
พี่ชายมีช็อตกันอยู่ดาดฟ้าเลย น็อก
I'm back.
ฆ่าตัวตายวะ
Fuck that, bro.
Fuck that bro
ตัวเดียวเหรอ
ดับเพลิงเอ้ยเตเดียมครบตี้เฮ้ยรถมารถมา
มันโดดมา แล้วก็แตกสองตัว น้องหนึ่ง
นอนอยู่ตรงรถ เอามันน็อกแล้วนี่หว่า
God, dude.
ไอ้เหี้ยฟาร่ามันเดินเร็วไปเปล่าวะเนี่ย
ใช่มัน
เหมือนวิ่งยิงเลย
ไม่มีคนชุบอีกอะ
มีคนชุบอีกแล้วอ่ะสองรอบแล้วพี่เบา
สเตเดียมก็มีนะระวังมันยิงออกมา เฮ้ยเฮ้ยมาดิ โอ้ เนาะ มาร์คส้มเนี่ยเข้าไปกูโดนเพื่อนแม่งแน่เลย
ไม่เตรียมมาเหรอ
มันครบสามอ่ะมันครบสามอ่ะ
นี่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 
มีคนโดดมา
บ้านอยู่นี่
มันอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมชุบให้เล่นไปเลยเล่นไปเลยเอาลงไปแล้วอ่ะ
ตรงเต็นท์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  เดี๋ยวมันซ้ำอะลงมาก่อน
Camping Fish พ่อปลา
สองตัวนะที่เห็น
ข้างบนก็เล่นไม่ได้หมีมันมีไอ้พวกดับเพลิง
มันอยู่พีดีอ่ะ
เมื่อกี้หมีโดนหนามบอลใช่ป่ะ
ใช่
อยากเคลียร์สเตเดียมว่ะ ชั้นสองชั้นสองสองตัวเลย
ไอ้เหี้ยมันมีสตันเยอะจังวะ
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งตัวเดียวข้างบน
สวย ซ้ายหรือขวา
ขวาเฮ้ยอยู่ข้างล่าง มาดิ
สวย ไอ้เหี้ยมันเอาสตันมาจากไหนเยอะแยะวะเฮ้ย
เราไม่ขับ SUV เราขับ ATV
<laughs>
จังหวะนี้ห้าวอยู่เดี๋ยวรอน็อกก่อนค่อยเลิกห้าว
หน้ามีรถ ATV อยู่ นี่นี่
เหี้ย
ก็แตกก็แตก
เขาอยู่ไหนอะสวย
น้องหนึ่ง ไอ้ตัวนั้นก็แตกที่ลงมาใหม่อ่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ไม่น็อกไม่เลิกห้าว เฮ้ยหน้าผมเจอมังนี้ น้องหนึ่ง
สวย
น้องสอง
สวยไปสามสามไปสามไป
สามแล้ว
อ่ะไปโอเค
เออ
เฮ้ยมันเซลทุกตัวเลย
ไอ้ตรงนี้มีนะ
ตรงนี้มีคนตรงนี้มีตรงนี้มี
เออหน้ามีสองตัว นั่นแหละ
เฮ้ยรถพัง
ตัวท้ายน็อก มันกี่ตัววะเนี่ย แค่แน่ขอยิงแล้วกัน
โดนสอง โดนสองตีอ่ะ
เออมันสองตี้เลยชุดแม่งเหมือนกันด้วย
ก็นึกว่าตีเดียว
เออ โอ้โห
ไหนอะ
ช็อปกลางดงว่ะ เดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวก่อนก็ได้ มีขับซ้ายๆก่อนแป๊บนึง ทิ่มไปเลยปะ
อันนี้มีสองตัว
สามตัวเลยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ วนก่อนวนก่อน เดี๋ยวค่อยมาเอาตรงนี้ เออ มันไม่ออกหรอกไอ้ไตไม่แจ้งนะไม่รู้มันลงเลยเปล่า เกาะหมดใช่ปะ
มีอีกชิ้นหนึ่ง
ไม่มีโหลดไหนดึงเกาะได้บ้างเหรอวะ
วิ่งหลังมานะ
ทางหนีเหรอ
ใช่ใช่
มั่นใจเหรอ มันมั่นใจอยู่เหรอวะ นี่เฮียรายการแม่งบังที่หายอยู่ตรงนั้นอะ ชุบดิชุบดิ ไอ้กังหันตัวหนึ่ง ตัวยิงน็อกตัวยิงน็อกทำไม่หน่อย โอเค
Look behind me too.
เป็นโดนให้ผมก็ได้
God damn it, bro.
เจ็บแบบ bro นี่ก่อน ตัวท้ายต้องสไนปิดล่อๆแล้วล่ะ มีเดินมีเดินมีเดินมันอยู่ข้างนอกตัวนี้ C4 C4
ไอ้เหี้ยแล้ว
เนี่ยยิงเลยยิงเลยเปิดเจอละ